ค่อยๆสังเกตนะค่อยๆสังเกต ก่อนจะก้าวสังเกตให้เห็นเท้า เห็นเบา เห็นสบาย คอยดูนะ แล้วก้าวไป มีเท้าก้าวไป เราก็รู้ว่าเท้าก้าวไป ก้าวสั้นๆนะ เวลาก้าวสั้นๆ เราก็ทำให้เราลงเท้าไม่หนัก เวลาเราเคลื่อนเราก็เคลื่อนได้สบาย เคลื่อนช้าๆนะ เคลื่อนไปทีละนิดทีละนิด เราจะเห็นตัวเคลื่อนคราวหนึ่งที่เคลื่อนไป เห็นเท้าหนักคราวหนึ่งครั้งหนึ่งขณะที่เคลื่อนไป มีเท้ามีหนัก มีตัวเคลื่อน มีเท้ามีหนัก แล้วก็สังเกตดู สบายๆนะ ก้าวสบาย เคลื่อนสบาย ก้าวสบาย ก้าวสั้นๆ ก้าวไวๆ เคลื่อนช้าๆ ดูกายเคลื่อน เท้าหนัก เคลื่อนหนัก เคลื่อนหนัก มีในหนักก็มีตึง เรารู้มีที่ตึงไหมเนี่ย แล้วก็มองหาที่มันจะชัดเจนว่ามันตึงอย่างนี้อย่างนี้ นี่ขณะที่มันหนัก ขณะที่มันหนักมันก็รู้สึกไม่สบาย มีเวทนาตามมา แล้วก็แอบไปดูนั่นน่ะ เราลอง เราค้นหารายละเอียดนะ เหมือนเราชิมรสแกง แล้วก็ไอ้นี่มันเค็ม อันนี้มันหวาน มันรู้รสนะ รู้รสในการเดินก็รู้รสหนัก รู้ตึง รู้หนัก รู้สบาย รู้หย่อน รู้อ่อน รู้แข็ง ที่เป็นเหมือนกับหมวดธาตุอะ เราก็รู้รสของการเดินของ รสของรายละเอียดของสภาวธรรม หรือสภาวธรรม เราก็รู้นั่นรู้นี่ เราก็ไม่ยินดียินร้ายกับมัน รู้นั่น รู้หย่อน หย่อนก็ทำให้อ่อน ทำให้สบาย อันนี้ เราก็คอยสังเกตดู มีอะไรให้สังเกตเยอะแยะแหละ มากมาย แล้วก็พยายามคอยดูคอยสังเกต เอาสบาย ก้าวสบาย เดินสบาย เดินก็ไม่ไกลเกินไปนะ เดิน แต่เดินไกล เดินมันจิตมันฟุ้งแล้วฟุ้งไปไกลยาวเลย แล้วก็เดินพอสมควร แล้วก็หากำหนดการกลับ กลับยกซ้าย บิดซ้าย บิดขวา การวาง การบิดตัว การเคลื่อนตัวอย่างนี้ แล้วก็เดินไม่ไกลเกินไป เดินกลับไปกลับมาในที่เดิมเนี่ยซ้ำไปซ้ำมา การกลับก็กำหนดรู้การกลับการก้าวกลับการถอยกลับอย่างนี้ การหมุนตัวกลับสัมปชัญญะปัพพะก็เกิดขึ้น ที่เราสวดกัน สบายๆเราเดินเพื่อเป็นอุปกรณ์แก่การเจริญสติ เดินการกำหนดกลับการกำหนดเคลื่อนกำหนดการก้าวเป็นอุปกรณ์ให้สติได้และระลึกรู้ว่าตอนนี้เรากำลังก้าวเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมในการก้าวนั้น ในการรู้สึกตัวพร้อมการก้าวมันก้าวสบายก้าวง่ายก้าวคล่องอย่างไร ใจคอของเราเป็นยังไงบ้างมันถูกปรุงแต่งไหมมันชอบไม่ชอบมัน รู้สึกยังไงบ้างแล้วก็ แอบไปดูใน สภาวธรรมในรายละเอียด เรียกว่าองค์ประกอบ ของที่เราใส่ใจสังเกตอารมณ์กรรมฐานที่เราสังเกตอยู่ มันมีอะไรให้สังเกตบ้างให้เรารู้เท่าทันอะไรบ้างแล้วก็ กำหนดสังเกตดูนะคอยดูคอยสังเกตไป มือก็เปลี่ยนบ่อยๆได้นะเปลี่ยนบ่อยๆ จับก็ไม่จับแน่นเกินไปจับพอดีพอดีพอให้เป็นที่สบายแก่มือที่เราจับเราประคองกันเฉยๆ เคลื่อนก็กำหนดดูกายที่เคลื่อนอยู่ นะที่เคลื่อนก็มีเท้าข้างหน้ามันหนักมันตึงเคลื่อนก็ยังมีอีกเราก็สังเกตมันมีอะไรแทรกๆอยู่เราก็สังเกตอันนู้นอันนี้ เหมือนเราทำงานอยู่ที่บ้านที่สวนเราก็ทำโน่นทำนี่ ไอ้นี่ก็มีอันนั้นให้ทำอยู่นั่นนั่นก็เยอะแยะไปแล้วก็สังเกตสภาวธรรมรายละเอียดของการเดินการกำหนดรู้ สิ่งที่เกี่ยวเนื่องด้วยการเดินนั้นก็มีมากมายแล้วก็สังเกตดู เอาให้สบายนะเดินสบาย ก้าวแล้วไปวางสบายๆสังเกตเท้าในเท้ามีความรู้สึกอะไรบ้าง ดินมันหย่อนดินมันอ่อนมันมีอะไรเกี่ยวเนื่องด้วยอ่อนนั้นมีรากไม้มีอะไรก็เราแอบไปดูได้นะเป็นรายละเอียดที่ให้เราไปรู้สึก มันมีอยู่เราก็รู้สึกต่อสิ่งที่มีอยู่นั้นเรียกว่า สภาวธรรมที่ปรากฏแก่สติสัมปชัญญะเราไปรู้สึก อ่อนของ เนื้อดิน มีอะไรแทรกอยู่ในเนื้อดินมีรากไม้อย่างนั้นอย่างนี้เราก็แอบไปดูได้ แล้วก็ดูว่ามันสบายไม่สบายแก่ความรู้สึกเราไหมเราชอบไม่ชอบไหมในสภาวธรรมนั้นใน ที่เราสัมผัสอยู่นั้น ไม่ต้องรีบนะคอยเช็คดูรายละเอียดกับโยนิโสในรายละเอียดรายละเอียดของหย่อนอ่อนเบาสบายหนักตึง ก็เรียกว่าไปดูในรายละเอียดหมวดธาตุก็ได้ มันหย่อนมันอ่อนเนี่ย อ่อน ตรงข้ามก็แข็งเป็นปฐวีเหมือนกันนะ มันหย่อนหย่อนตึงตึงตึงส่วนเท้าข้างหน้าเวลาลงน้ำหนักมันตึงเนี่ยเป็นวายโยธาตุแล้วก็ดูตึง เราไม่ต้องว่ารู้ไม่ต้องรู้ว่าเป็นวายโยธาตุตึงมันรู้ไม่มีตึงใน ส่วนหน้าของ ปลายเท้าของเรามันตึงๆเวลาเรากดลงไป ส่วนส้นเท้ามันหย่อนหย่อนอ่อนๆ ถ้าเราไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่เท้าที่จะก้าวเหมือนกันมันหย่อนหย่อนอ่อนๆส่วนเส้นเอ็นเนี่ย เราไปรู้สึก ต้องมีจริงๆนะไม่ใช่คิดว่ามันหย่อนมันอ่อนมันมีก็ ดูที่มันมีถ้าไม่มีก็ไปดูอันอื่นที่มันชัดเจน เราก็เดินก็เรียกว่า เค้นหารายละเอียดเค้นหาสภาวธรรม สภาวธรรมของเท้าของกายในกายสภาวธรรมของหย่อนอ่อน ของความรู้สึกของจิตที่ไปรู้เป็น รู้โดยความเป็นธาตุหย่อนอ่อนเป็น ธาตุวายโยธาตุนะนี่ เราไปดูหย่อนก็พอแล้วไม่ต้องมาวายโยธาตุ ที่ว่ารู้มีหย่อนมีอ่อนมีเบาเบาความรู้สึกของจิตที่ไปรู้เบา สบายเป็นความรู้สึกของเวทนาเราก็รู้ว่านี่มันสบายสบาย ในส่วนของอาการที่เท้าที่จะก้าวหรือก้าวเท้าเสร็จใหม่ๆเรายังไม่ลงน้ำหนักมันก็เบาอย่างนี้ เราก็ไปรู้ต่อสภาวะธรรมของความเบานั้น จิตเราไปรู้เบานะ แล้วก็เสวยเวทนาก็สบายเพราะมันไม่หนัก แล้วก็ไป เห็นความเป็นไปของสภาวธรรมมันมีเหตุมีปัจจัยให้เราไปรู้สึกอย่างนั้นรู้สึกต่อสภาพจิตรู้สึกต่อสภาพ เวทนาอย่างนี้ แล้วก็สังเกตดู เอาให้สบายนะ ถ้ามันง่วงเนี่ยต้องชัดเจนใส่ใจเท้าให้เห็นเท้า 100% ใส่ใจเฟ้นหารายละเอียดของความเบาในเท้าที่จะก้าวที่มันสบายนั้น แล้วก็ดูความเบาให้ชัดเจนว่าไอ้เท้าข้างหลังที่จะก้าวมันเบา 100% ตรงข้ามกับเท้าข้างหน้ามันหนัก 100% เพราะมันยืนกระต่ายขาเดียวมันยืนอยู่เท้าข้างหลังมันไม่รับยืนมันแค่ประคองไว้เฉยๆเราก็จะ ให้เห็นความชัดเจนอันนี้ชัดเจนต่อสภาวธรรมทำให้เรา ตื่นตัวไม่ง่วงไม่เบื่อเราชัดเจนเห็นเท้ากับเท้า 100% เห็นเบากับเบา 100% ตรงข้ามกับเท้าหน้ามันหนัก 100% อันนี้แต่มันชัดเจน 100% อันนี้มันเห็นคู่ตรงข้ามด้วยมันก็ทำให้ชัดเจนทำให้สติมันตื่นนะ แต่เราลังเลมัวสงสัยไม่ชัดเจนเบลอๆมันก็ง่วงมันก็เบื่อมันก็ขี้เกียจนะขี้เกียจจะใส่ใจสิ่งขี้เกียจจะ เอาใจใส่ในการให้มีสติสัมปชัญญะแต่มันชัดเจนอย่างนี้ ตึงของเท้าข้างหน้า 100% ที่ยืนกระต่ายขาเดียวในเท้าข้างหลังที่จะก้าวมัน ตรงข้ามกับเท้าที่เรายืนอยู่หนัก 100% ไม่สบาย 100% เท้าข้างหลังมันก็เบา 100% มันจะก้าว มันสบาย 100% กว่าเท้าข้างหน้าที่ยืนอยู่นี่มันชัดเจนอย่างนี้ มัน เพื่อเรียกว่าดูของคู่นะ ดูของคู่เบากับหนักตึงกับหย่อนอ่อนกับแข็งสบายกับไม่สบายเราใส่ใจให้มันชัดเจนอย่างนี้มันจะ สติมันจะตื่นนะตื่นตัวมันจะไม่เบื่อไม่ง่วงไม่ฟุ้ง มันต้องชัดเจนนะถ้าไม่ชัดเจนเบลอๆสลึมสลืออย่างนี้ มันก็มีโอกาสที่เราจะเดินหน้า เจริญสติสัมปชัญญะให้มีสติสัมปชัญญะบริบูรณ์มันก็ได้ยากเหมือนกันนะเพราะมันเหตุปัจจัยมันไม่อำนวย เพราะมันไม่ชัดเจนนะ เหมือนเราจะไปขุดหาลายแทงมันไม่มีลายแทงมีแต่ มันเลอะเลอะเลือนเลือนก็ขุดไม่กล้าขุดเดี๋ยวไปเจอ อะไรอย่างอื่นที่มันเป็นอันตรายแล้วก็ไม่กล้าแล้วก็ไปไม่ได้มันความเพียรแล้วก็ถูกตัดขาดถูกลบล้างด้วยความไม่ชัดเจนอ่ะความชัดเจนมันทำให้เรา กล้าหาญเพราะมันมั่นใจว่านี่มันมีที่มีทางมีวิธีมี ช่องอยู่อันต้องให้ชัดเจนนะ ชัดเจนในเท้าที่จะก้าวชัดเจนจริงๆต่อเท้าต่อเบาต่อสบาย ชัดเจนต่อเท้าข้างหน้าที่หนักๆตึงๆที่ยืนอยู่ข้างหน้ารับน้ำหนักฝ่ายเดียวเนี่ย ถ้ามันชัดเจนอย่างนี้มันตื่นนะสติของเราจะตื่นตัว แล้วก็ให้มันชัดเจนนะ คอยสังเกตไป เอาสบายนะก้าวสบายเคลื่อนสบายเดินสบาย ดูใจของเราด้วยนะใจของเราชอบไม่ชอบเรา ฟุ้งเราเบื่ออย่างไรมันมีความรู้สึกปรุงแต่งใจของเราให้ชอบให้ชังให้ง่วงให้เบื่อมีอะไรก็แอบดู สภาพปรุงแต่งนั้นด้วยนะ เรียกว่า ดูใจนะดูความรู้สึกของใจ ถ้าเราดูความรู้สึกของใจจะเห็นว่าใจของเราผ่องใสไหม ถ้าเราชอบเราตื่นตัวใจเราก็ผ่องใส ใจเราขุ่นมัวเราคิดเรากังวลเราวิตกกังวลอะไรอาวรณ์เราง่วงเราอย่างนี้ใจของเราก็มันไม่ผ่องใสเราก็รู้เลย อันดูจิตดูใจดูความรู้สึกอย่างนี้ทำให้เราเห็นใจของเรา เป็นการฝึกดูความผ่องใส เวลาใกล้ตายเราใจของเราผ่องใสหรือขุ่นมัวเนี่ยเราก็จะเห็นอย่างนี้แหละ เราก็ฝึกมองความรู้สึกสภาพใจของเราอย่างนี้ไว้ ฝึกไปฝึกไปก็จะทำให้เราดูความรู้สึกของเราใจคอของเราผ่องใสหรือเศร้าหมอง ทำให้ใจของเราสุคติไปดี ถ้ามันผ่องใสจิตใจไม่ผ่องใสเรามองเห็นด้วยสติสัมปชัญญะมันก็เปลี่ยนมาเป็นผ่องใสเพราะตัวใส่ใจตัวรู้ รู้ความไม่เศร้ารู้ความไม่ผ่องใสนั้นมันขุ่นมัวแต่ใจเรารู้ด้วยสติสัมปชัญญะมันก็เป็นตัวผ่องใสในตัว ก็จะแปลงร้ายกลายเป็นดีเพราะเราเห็นด้วยสติสัมปชัญญะสติสัมปชัญญะเป็นตัวกุศลตัวผ่องใสตัวตื่นรู้นะไปรู้ความเศร้าหมองของใจที่เมื่อสักครู่นี้ไอ้ตัวรู้ใหม่เป็นตัวรู้ด้วยสติสัมปชัญญะรู้ว่ามันเศร้าหมองและที่รู้นะตัวเศร้าหมองก็ถูกลบเลือนไปด้วยจิตผ่องใสคือสติสัมปชัญญะ แล้วก็หัดมองความรู้สึกด้วยการก้าวการเคลื่อนการเดินมันทำให้ใจของเราผ่องใสหรือใจของเรามีสภาพปรุงแต่งฝ่ายดีฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายกุศลหรืออกุศลก็แล้วแต่แล้วก็มองดูความรู้สึกในใจด้วยใจคอของเราใจคอของเราชอบใจคอของเราหดหู่ใจคอของเราผ่องใสหรือเราไม่มีอย่างนี้มีแต่สติรู้เท้ารู้เบารู้หนักรู้ตึงจะผ่องใสก็ไม่ผ่องใสแต่ผ่องใสมันลึกๆมันแฝงอยู่แล้วแหละเพราะมันเป็นฝ่ายกุศลเราก็สังเกตอย่างนี้นะคอยสังเกตไปไอ้ไหนชัดเจนก็ด้วยนั่นนะปรับให้สบายนะก้าวสบายเคลื่อนสบายเพื่อให้เป็นอุปกรณ์แก่มีสติไประลึกรู้ในอาการที่มันคล่องสะดวกสบายแบบธรรมชาติแบบง่ายๆนะแต่สบายเราเดินได้เรื่อยๆเราก็สังเกตได้เรื่อยๆนะถ้ามันสบายเราก็ปรับหาวิธีที่จะให้ง่ายให้สบายก้าวสบายเคลื่อนสบายเดินสบายก็สังเกตไปเรื่อยๆนะ